ตอนแรกเขาก็เริ่มมาเขามาเขาก็มาเอารถถังมาประชิดผมได้กับแม่ก็พ่อก็ยืนอยู่เป็นหน้าด่านนะ
ครับ
ก็รถถังเขาก็เข้ามาประชิด แล้วเขาก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยเขามาถึงเขาก็ดัน
ครับ ครับ
ผมก็ จะก็นั่งร้องเพลงชาติกันเออเขาคนไทยด้วยกันทำไมต้องฆ่ากันด้วย
ครับ
ทำไมต้องมา
มันเหมือนสงครามเลยอ่ะ
ครับเรา
มันไม่มีเห็นไม่มีตัวตนได้ยินแต่เสียงปืน
อืม ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเจออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ต่อหน้าน้องเทนน้องเทนจะพูดอะไรกับเขา
บอกว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ท้าต่อยไหม
ทำ ไม่ดีกว่า
ไม่ต่อยถามเฉยๆนะ
ผมไม่ลดตัวไปเจอคนอย่างนั้นหรอครับ
ไม่ลดตัวไปไปชกเขาด้วยเนาะ
ใช่
ครับครับคือมองว่าชีวิตเขาเนี่ยมัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปยังไงครับ
สนใจการเมืองขึ้น
อือหือ
ไม่ยังไงผมแต่ก่อน
โตขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่มีความคิด
รู้มีความคิด ว่าแต่ก่อนเที่ยวเสเพไปวันๆอันนี้
ครับ
เริ่มสนใจเรื่องการเมือง เริ่มสนใจเรื่องการเมืองเพิ่มเพิ่มขึ้น
อืม
เอ๊ะทำไม
อืม
การเมืองแต่ก่อนทำไมเราไม่ค่อยสนใจเลย
ครับ
มันเป็นยังไงการเมืองประชาธิปไตยคืออะไร
ครับ